สวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่าน บริษัทพีไบค์จำกัด ตัวแทนจำหน่ายโครงการพิเศษ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภค รถมอเตอร์ไซค์พลังทางเลือก ยอดขายและยอดจดทะเบียนอันดับหนึ่งของไทย ที่ร่วมลงนาม MOU กับภาครัฐ รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐ 18,000 บาท P-Bike EV กับทาง DECO ได้ร่วมจัดยนตรกรรม 2 ล้อไฟฟ้า รักโลก จดทะเบียนได้ ขอแนะนำ 2 รุ่นน้องเล็ก เริ่มต้น รถ DECO โซเฟียและ DECO ลูเซียโนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเล็กกระทัดรัด มาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้า 1,000 วัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียม ความจุ 63 โวลต์ 20 แอมป์ฮาวสุดเจ๋ง อยู่คอนโดไม่ต้องกังวล สามารถยกชาร์จด้านนอกได้ ทำความเร็วสูงสุด 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเต็มร้อยวิ่งได้ระยะทางสูงสุด 60 กิโลเมตรเลยทีเดียว กับราคาสุดน่ารัก เริ่มต้นเพียง 28,640 บาท DECO Super H รถยอดนิยม สเปคเทียบเคียงรถน้ำมัน แรงสะใจ 2,000 วัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุด 70 กิโลเมตร ราคาสุดคุ้มเพียง 43,640 บาท และกับ 3 ฝาแฝด 3 สไตล์ Double H G5 และน้องเล็กดีไซน์อิตาลีร่วมสมัย สีสันโดดเด่นเร้าใจ บ่งบอกไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ ทั้ง 3 มีกำลังมอเตอร์ 2,000 วัตต์ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหม่ สามารถใส่พร้อมกันได้ 2 ลูก สะดวกในการสับเปลี่ยน ความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบต 100%ระยะทางสูงสุด 120 กิโลเมตร กับราคาน่าคบเพียง 60,640 บาทเท่านั้น และนี่ DECO รุ่นสู้สู้มอเตอร์ 3,000 วัตต์กำลังแรง เดินทางได้ไกล มาพร้อมกับตะกร้าด้านหน้าใหญ่ big top speed 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จเต็มร้อยวิ่งได้ไกลถึง 140 กิโลเมตรเลยทีเดียว กับราคาสุดคุ้มเพียง 63,640 บาทเท่านั้น ห้ามพลาด ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ P-Bike EV
สวัสดีครับผมเกรียงไกรลาภจตุรพิธครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท P-Bike ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า DECO สำหรับโครงการพิเศษนะครับ ในส่วนของ P-Bike เราก็ จำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า DECO มานานนะครับ แล้วก็เรานำเข้าโครงการพิเศษอย่างในงานนี้นะครับ เรามา จัดประชาสัมพันธ์บอกประชาชนทั่วไปได้สัมผัสจับต้องในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นก็ เปิดนะฮะขยายไปที่โลตัสนะครับเป็นช็อป P-Bike EV Shop นะครับเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงเข้ามาชมรถตัวอย่างแล้วก็ได้ทดลองนั่งทดลองขี่กันก่อนตัดสินใจได้เลย